ส่องผักชีไทยของลุงชาวญี่ปุ่นเพิ่นปลูกกับเมียเพิ่นเนาะ งามนี่เพิ่นปลูกขาย ใบเขียวพี่น้อง ยังเขียวสดอยู่ ด้านนี้ ด้านนี้ก็คือกันนะ ใบเขียวสด สวย ลาวคือบ่ถอนขายเนาะ ไซส์มันสูงมันใหญ่เลยเด้นี่ เพราะญี่ปุ่นผักชีไทยน่ะ มันทนหนาวเนาะพี่น้อง ทีนี้มันเจออากาศอุ่นสลับหนาวมันเลยพุ่งนี่ พุ่งบักใหญ่เลย ค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนคุณตาคุณยายที่เพิ่นปลูกผักชีไทยนั่นแหละ เพิ่นปลูกถั่วปากอ้าเนาะ ถั่วปากอ้า แล้วก็ลักเกียว ลักเกียวตรงนี้ งามเด้ ปลูกงาม ด้านนี้ก็ลักเกียว ลักเกียวนี่เขาจะไปดอง ส่วนมากชาวญี่ปุ่นจะดอง เป็นต้นอย่างนี้ ตอนน้อยๆ เขาจะปลูกได้เหง้า แต่ทีนี้มันก็จะแตกกอ แตกกอคล้ายๆ หอมแบ่ง ถ้าเป็นกระเทียมมันบ่แตกกอเนาะ จริงๆ เหง้ามันคล้ายๆ กระเทียมนะพี่น้อง บรรยากาศสวนเพิ่น สวย สวยมากๆ เลย เดี๋ยวไปเบิ่งผักฮอเรนโซ ผักบ๊วยเล้งเพิ่น เพิ่นปลูก เพิ่นขยันเด้ สองคนตายายนี่ ขยัน เห็นเพิ่นปลูกตั้งแต่มาญี่ปุ่นใหม่ๆ เนาะ 17 18 ปีก่อนนะ เพิ่นก็พากันปลูก เห็นไหม อันนี้เป็นพันธุ์ฮอเรนโซ พันธุ์แบบ อันอีหยังนะ เขาบอกว่ามันจะแซ่บเนี่ย แล้วก็ราคาแพงกว่าฮอเรนโซอีกสายพันธุ์หนึ่ง ใบมันจะกิด ไอ้หยิกๆ อ๋อ นี่ มันจะว่าชิจิมิฮอเรนโซ หรือฮอเรนโซชิจิมินี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดนะ ประมาณนี้มื้อนี้ ตรงโน้นเขารู้สึกว่าเฮ็ดทางโซลาร์เซลล์ อยากให้เบิ่งหญ้า หญ้าอันนี้นี่เป็นหญ้าคลุมดินเลยพี่น้อง หญ้าคลุมดินดีๆ ชาวญี่ปุ่นเขาจะเอามาหว่าน หว่านแล้วก็ไถกลบ ไถกลบแล้วก็เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักเนาะ นี่มันทนหนาว